ตู้ลำโพงบลูทูธคาราโอเกะของ Comson นะครับ รุ่น Fender นะครับ รุ่น Finder นะครับ ฟินนะครับ ไม่ใช่เฟนนะครับ Finder นะครับ ตัวนี้ จะมีสีน้ำเงินนะครับ ดำ แดง แล้วก็จะมีน้ำตาลอีกนะครับ เป็นรุ่น Finder นะครับ ตัวนี้ Comson รุ่น Finder นะครับ ฟินนะฟินหมายความว่าฟินฟินนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันที่ให้มาก็คือดูด้านหลังก่อน ด้านหลังเขาก็จะเป็นนี้ เพจก็คือคล้ายๆเพจ Fender นะครับ แต่ตัวนี้เป็นฟินนะครับ Finder นะครับ ไม่ใช่เฟนนะครับ ฟินนะครับ ฟังก์ชันที่ให้ไปก็คือด้านหลังก็จะเป็นบอกสถานะแบตที่เหลืออยู่นะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้พิเศษก็จะมี ยู เอส บี ให้เล่นด้วยนะครับ ปุ่ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มปรับ ฝั่งนี้ก็เป็นภาคไมค์นะครับ ไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ ดี เอส พี นะครับ ปรับเอฟเฟกต์ได้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับ ชอบล็อกไหนก็ล็อกไว้นะครับ กดล็อกไว้ ตัวนี้ก็จะปรับเอฟเฟกต์สั้นยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเสียงแหลมของไมค์ เสียง low ของไมค์ เสียงดังของไมค์นะครับ ไมค์ก็เสียบลงตรงนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งไมค์ลอยและไมค์สายนะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นโทนเสียงปรับเสียงก็คือตรงนี้ก็เป็น volume ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบสเป็นแหลมนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ค่อนข้างจะครบนะครับ สีก็เป็นหนังข้าวหลามตัดนะครับ มาดูด้านหน้ากันครับ Comson คาราโอเกะรุ่น Finder นะครับ Finder นะครับ ตัวนี้มันฟินมากครับ อย่างนี้ครับ Comson คาราโอเกะรุ่นฟินนะครับ Finder Finder นะครับ ก็มานำมาให้ดูสามสีก่อนนะครับ จริงๆจะมีสีน้ำตาลอีกสีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเพลงนิดหนึ่งครับ
นัดเดียวลูกออกจากกระบอกปลายพ้นมีอาวุธในครอบครองจากคดีที่นายค้นเพื่อนร่วมยินดีกับโทษที่นายพ้นออกมาจากบ้านใหญ่ใส่เสื้อกัน ลายบางคนต้องตายกลายเป็นศพลากง่อยบางคนพิการโดนส้นตีนจนลากง่อยโดนสังคมให้ร้ายใครว่าเป็นซากอ้อยลักจี้ชิงปล้นบางคนกระชากสร้อยรอคอยอิสระที่มันไม่ได้ฟรีมารุ่นพี่คดีฆ่ารุ่นน้องคดียาหมายจับก็ยังมีบางคนหนีคดีมาแต่ถ้าคิดกลับไปก็ยินดีปีดาไม่ได้ส่งเสริมเฮียให้เยาวชนชักนำอยากรู้อยากลองอันไหนไม่ดีอย่ามักทำและนี่คือเสียงในสลัมพวกมึงได้ยินชัดยังแต่ข้อดีของชุมชนคือเด็กทุกคนแม่งรักกันกูไม่ได้เป็นในโตเพราะพวกกูโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโตเพราะพวกกูโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโตเพราะพวกกูโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนกูไม่ได้เป็นในโตเพราะพวกกูโตในชุมชนน่ะโตในชุมชนน่ะโตในชุมชน
ประมาณนี้ครับ Comson ฟิลเดอร์ นะครับ
P A
You're listening to D J P P.
Do my ladies run this motherfucker?
You're listening to D J P P.
Do my ladies run this motherfucker?
D J.
You're listening to D J P P.
Together we can burn this motherfucker down.